ยกพี่
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน
นอนลง
เอาปุ๊ไปไหนเนาะปุ๊เนี่ย
นอนลง
ไปเอามาทำไมเรียกมาทำไมผู้เจ้าน่ะ
เจ้าจะตั้งเตียงไหม นอนไล่ลาดไหม
ตอนนี้นะคะ ก็จะทำอะไรเนาะนี่
แม่นว่ามันผิด ต้องนอนไล่ลาดต้องนอนลงไล่ลาดนอนแบบนี้เขาเอาเตียงลงนะแบบนี้
สามหนุ่มนะคะ
แม่น
สามหนุ่มจะทำอะไร
อ๋อ
ตั้งเลยไม่ทันเขา
ไม่ขาก็ชัดทุกของเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
ปาดได้ปะปาดเลย
ได้ไม่ทันเขาเดี๋ยวไม่ทันเขา
จ่าเอ็ม จ่าเอ็มลงมือแล้ว
นี่สนิทกัน สังคมตามมาหลาย ป้าไม่ได้ตั้งกล้องเร็ว
ยังได้เปรียบแต่เปล่าตั้ง โอ้ยมันใส่กล่องมีกล่องกันเป็นบริษัทบาท จ่ายไปลาไปได้บาทเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อุปกรณ์ออกอุปกรณ์ออก
เฮ้ย
เอาไหนก่อนเอาไหนก่อน
อุ้ย
โจรขโมยเตียง
เสียก
จะเอา
เปรี้ยวมันออกอยู่เปรี้ยวออกอยู่
ไปให้ทางรพสตแต่เราแบบ
ตัดได้
ทุกคน
ตัดเลยครับตัดเปรี้ยวเลย
ถ้าจะมาจดหาร่อยกับบ่แมนเด้เนี่ยกลางวันแสกๆพยานหลายแท่น่ะพยานถือกล่องมาสำหรับ
ตัดเลยครับอุปกรณ์มัน กัน
มากันแล้วนะคะแตกตื่นมากันหมดแล้ว
อันนี้
โอ้
โอ้
อันนี้กำลังจะประกอบ
กี่เตียงนี่
มาทำความดีร่วม
เตียงผู้ป่วยนะ
โอ
กันก่อน
คะเตียงแรก้นะคะ
กี่เตียงนี่
หนึ่งเตียงฮะหนึ่งเตียงฮะ
พูดเลยครับ
ไม่นู่นหนึ่งสองสามสี่ห้าเตียงบอกพี่
โห
โอ้โห
โอ
ไปไหนวะ
้
เอาเขาใส่ขาก่อนนะ
เดี๋ยว แต่ว่าทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย แบบว่ามีประมาณ
ใส่ขาก่อน
กำลังอ่านอยู่กำลังอ่านอยู่
กำลังอ่านอยู่
เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
แบบมันที่ใส่ แบบมันที่ใส่เขาต้องมีแบบ
ว่ามันคือขันขาตั้งก่อนนะ
อันนี้เบาะมันเองหัวหน้า
ฮะ มาแปลว่า
เบาะอยู่พี่เบาะ
มาแปลว่าประกอบง่ายข้าวเดียวมาแปลว่า
เออไหนบอกว่าประกอบเออ
เบาะอยู่พี่
ไอ้คิมรับผิดชอบเลย
แบบน่าอยู่ในกลาง
มันบอกว่าประกอบง่ายแป๊บเดียว
อันนี้บ่ต้อง
เอามีดเลยจ้ะ
มึงแบบ
มีนี่นู่น
เอามีมาให้น้ำมาอาวุธ
แม่นบอก ต้องเบิ่งแบบเลยบอก
เอาแบบมา
มันเก่งแต่แบบ
เอาแบบมา
เก่งโผเก่งโผเท่าเนาะ
เอารอบก่อนประกอบมากบ่
มึงทีไรไม่แฟนเป็นหมอเป็นพยาบาลกันธรรมดานะไปโรงพยาบาลดู
เสียงดี สวัสดีค่ะ
ไปโรงพยาบาลดู
อันนี้รอ
เตียงไหน
อ๋อไปทุกเสาร์อาทิตย์เลย
รอ
เออ
เสาร์ที่นี่แฟนมาว่างบอก
เลื่อน
โอ้อันคุณพ่ออันนั้นไปทุกเสาร์ที่แบบพาคุณพ่อไป
บอกพาไปหาลูกไผ่
แมนพาไปหาลูกไผ่
โอ้ขาดต้องห่าง
แต่ละแบบพี่ไส้บ่มีแบบบ่อยู่ในขนาด
รอวิศวกรส่งมาอยู่
อุปกรณ์โอ้
เอาประแจเครื่องมือก็บ่เอามาดิ
อุปกรณ์เยอะ
แจอยู่ไสบ้านเนี่ย
อยู่ในกล่องกันแล้ว
เอาลองดูอุปกรณ์
บ่มี
เอาแล้วบานนู้นสีแล้วบ่
แม่น
ก็ว่าเสร็จจะไปแล้วนี่
น็อตแม่
กุญแจ
บักแปลว่าข้าวเดียวแล้ว
ประแจก็บ่มีอันแรกจะนานอยู่
ไปหามา
อันต่อไปสิไว้อยู่
ประแจน็อต บ่มีอีหยังเลย
ไม่มีเราต้องหาเองกุญแจ
โอ้ ยไม่เครื่องมือก็บ่มี เอามือหมุนนะบ่
ก็ถ้าบอกว่าแป๊บเดียว
จะใส่ไหนก่อนเนาะ
แป๊บเดียวมันบ่มี
เอานี่ไงลวดมันล็อกไว้อยู่นี่
เอาไปมางมโคง
อันนี้มันเป็น เบาะแล้วก็
ปรับบ่
เตียง
เอาเบาะมาวาง
นั่นบอก
พี่ขามันอยู่ทั้งพี่ โอ้พี่
นี่มองยึดขามันเลย
บ่ค่อยบ่เคยใส่ ถามมึงมีเมียเป็นหมอนี่
นี่
ขามันนี่เอาไปแปะใส่นี่
จากเมียแม่กลายเป็นเมียหมอเนาะ
ทางนี้
ฮะ
จากนั้นผมจะไปหมออีก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ด้านข้างด้านข้างป่ะนี่ด้านข้างแบบเนี้ย
เออเนี่ย
อ๋อนอตสั้นป่ะ
มาสั้นมาสั้น
โอ้พ่อฟื้นมา
ของฟื้น
สุดยอด
ฟื้นเป็น
พ่อฟื้นเคยทำเหรอถึงคล่องจังเลย
เคยขนอุปกรณ์
อ๋อ
เคยประกอบ
นึกว่าแต่พ่อจะมาประกอบ
พ่อฟื้นเคยขนอุปกรณ์นะคะประกอบแล้วนะคะ ตอนนี้
แอดชัยนี่
ไม่มีน็อตมันนะพ่อ มีแต่น็อตเหล็ก
แอดชัยได้ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรก
เพราะว่าที่จะประกอบก็แล้วจะตีกันก่อนแล้วจับเครื่องมือหมออะไรตี
กวนกันไปกวนกันมาเนี่ยแหละ
งานแรกมันจะใช้เวลาอยู่เพราะว่ามัน
มันมีแหวนไหม
ไม่มีครับ ไม่มีแหวน
ดูดีๆนะครับ
ประแจมาแล้วประแจมาแล้ว
โอ้
แกะกล่องไม้แล้วไป
เราก็ต้องย้ายมาอยู่มุมนี้ดิ
โอ้โหซื้อมาแล้วต้องใช้งาน
โอ้แกมา
แม่เพิ่งซื้อมา
เพิ่งสั่งมา
เพิ่งสั่งมา
โอ้โห
ว่าแอดชัยเคย
มาพร้อมแกะกล่องเลย
แอดชัยเนาะเนาะเออไปเชื่อว่าเจ้าเฮ็ดได้
ถ้าได้แกะเลยนี่ได้ใส่งานนี่งานแหลกเลย
เคย
พี่ชัยได้ใส่งานนี่งานแหลก
เกียร์เป็นเกียร์
ขนาดยากแกก็ยังทำได้นะ
ฮะ
แอดชัยน่ะขนาดประกอบชั้นวางของอะไรที่มันเป็นน็อตน่ะ
เหรอ
แกยังทำได้น่ะ
ไม่ต้องใช้อันนั้นเลยบ่ไม่ต้องใช้
มันอยู่ในช่วงแบบนี้
อ้าว มาอีกแล้ว
มันเจ้าไปเบิ้งเอาก็ได้
ของหนูเปล่า
สงสัยมองหน้าแอนแล้ว
พี่แอนกับป้าดาเลยกับเปรี้ยวเนี่ยไม่ใครหรอก
เพราะว่ามันจะมีสั่งพวกปุ๋ยมาบำรุงต้นมาอะไรอย่างเงี้ยต้นไม้
TikTok มันอยู่ในช่วงลดราคาพอดีผมก็ได้ซื้อ เอาไว้ติดรถ
โอ้
ยังไม่ล็อกนะ
ยังไอ้ชุดเตียงสองตัวไปซื้อตัวเดียวบ่
ปักสายลำเนี่ย
สี่
เบอร์17พอดี
โอ้โหอ๋อมีแต่เป็น14นะ
17
14ตัวนี้บ่นี่ตัวน้อย12บ่
จักขนาดเออ
บ่มีแล้วมีชุดเดียว
เอ๊ะในข่าวว่าให้จ่าทำมา
ตัวนี้ตัวบัดนี้
จ่าจับดูครับตอนนี้จ่าจับดู
จ่านะของจ่านะ
เออจ่าเลยเนี่ย
อาจารย์แล้วงง
อ๋อ
เขาบอกบอกคือสีสันสดใส แม่บอก บอกไว้ดอกก่อน
เออเนี่ย
หลายหัวเสื้อกันคิด
อันนี้มันน่าจะฟรีสไตล์
ผมลงอยู่นี่เนาะ
อลังการงานสร้างครับ
พ่วงใช้พ่วง
มันมีไฟบ่รอ
มือได้
มันว่าเป็น ไอ้ก่อนเกิดไปหน่อย
ผู้นอนใหญ่แต่เป็นใหญ่แต่เขาบ่มี
ได้ไงครบเซตประดาพี่เอ็นเป็นไงขาดไอ้เที่ยวไม่อยู่
ล้อมันเหมือนการ์ตูนเลยนะ
ทำไมชื่อให้แก
ถ้ามีไฟแบบๆนี่คือสีงามเนาะ
เขามีเบรกด้วยนะน่ะล้อมีเบรกด้วยนั่น
มันมีเบรกด้วย ลองเข็นลงเนินดูนะประกอบเสร็จแล้วนะ
เอาแอซิดขึ้นนั่งมาป้า ยันเลยไป
ดวนดวนดวนดิ
ก็ดีแหละแอซิดใส่เตียงเลย
เฉือน
ฉุกเฉินช่วงนี้กำลังโอ๊ตครับ
เอ๊ะเราอุตส่าห์ว่าเล่นๆมันจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวสุดท้าย
เราเริ่มเชื่อแล้วว่าอกหักเลย
เฉลยแล้วอกหักแล้ว
เปิดเพลงเสาดูพอเจ้
รุ่นนี้มีอกหักอีกเหรอ
อกหักนี่ก็รับไม่เป็น
แอซิดอกหัก
มีกุญแจ
หมุนใช่แบบแล้วมันหมุนได้
ไม่ให้มัน
รอบได้หมุนเข้าได้
กินมาดามใจคิดด่วน
ฮะ
เดี๋ยวให้กินไปดามใจ
ตัวเลยตัวนี้ทีนี้
เดี๋ยวประกอบที่ปรับระดับมันอยู่ไหน
ตั้งขึ้น
เดี๋ยวพอ
เดี๋ยวที่ปรับระดับทางท้องมันก่อนท้องมันน่ะ
อ๋อนี่
โอ้
ไม่ได้
นะครับบนนะครับบน
พวกเจ้าอยู่ฝั่งโน้นนะหันไปฝั่งนี้ให้หมด
อันนี้ฟ้าคาง
มาแล้ว
กันตกกันตก
ลงลงลง
ไหนของใครอ่ะของใครอ่ะสุปดาปดาบอกหน่อย
เนี่ยมันคือไปอยู่พุ่นแล้ว
อะไรของเพิ่นคือบ่อนคือไปอยู่มุมอย่างนี้
เอามันคะแนนไปอยู่พุ่น
อันนี้กันโต๊ะ
เปลี่ยนมุมมาทางนี้มาทางโค้ง ก็ดูสถานการณ์
ยักษ์เจ้าก็เล่นไปเล่นมาเขาอยากให้ทรงหลายๆหม
เจ๊ไงเขาบ่มีเนาะ
ครับ
เกี่ยว เกี่ยว
โอ้ยโอ้ยบอนบอน
เสือ เอาพอจะตก
อยู่ในรถนี่ นี่รุ่นนี้ หมุนไปรวยเลยล่ะ แล้วบอกทาง
นี่อะไรมันจะได้
เขาได้คนใส่อยู่เลย
ว่ามกันเอาไปแจมหันไหม
ไม่ยังของคือหมุน
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมันติด
เกี่ยวมันติด
แจเลื่อนป่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเลื่อน
เดี๋ยวเรา มาดูทางนี้นะคะ จะได้เห็นทุกมุมนะคะ เราจะได้เห็นทุกมุมเลยมุมหน้ามุมหลังมุม นี่
ตรงไหนยายดา
ฮะ
แรกแรก
ถ่ายฝั่งนี้ฝั่งนี้
เหรอ
แปะน้ำเกลือ
อ๋อ
โอ้พอดีแล้วเอาไปหย่อนเอา
เกมหมุนบ่
เนี่ยหมุนเนี่ย
โอ้รับน้ำเกลือบ่อย
ใส่เขาน็อตเนี่ยมันใส่เลยเป็น
ตามองศา
นี่เอาน็อตใส่นี่
เอาคือมาใส่ล่ะพ่อใหญ่แปะแล้วล่ะ
ดีเซอร์ละแกล้งไปแกล้ง
จับมาละมาใส่ไปจับให้ปรับระดับนี่เด้เห็นบ่ปรับให้มันตรงเห็นบ่นี่
โอ้อันนึงแล้วสะดวกเลย
ขนาดเตียงแรกยังขนาดนี้
เออมันสองอันเห็นบ่
สอบกันจนข้อแหวข้อแหงเลยล่ะ
เจ้าเบิ่งดู
นี่ไปจับให้เห็นบ่มันไหลลงไปเห็นมันเขาจับให้มันถือเหรอ
ประกอบนะคะ จะสำเร็จหรือเปล่านะคะ
ฮะถือแล้วบ่เป๊ะเลยเนี่ย
มางัดนี่มางัดนี่
งัดหยัง
งัดกิ๊บนี่
วายเมื่อข่อยสอดจิบอ่ะ
พี่พี่มาใส่นี่สักก้อน
เราบอกว่าไง
มันเป็นตัวนั้นใส่น็อต
โอ้ย
โอ้สำเร็จแล้ว
น็อตอยู่ใส่บัดนี้
น็อตยาวน่ะ
นี่ดิ
นั่นดิยาวๆ
สำเร็จจังไหนค่าโซ่กันอยู่
ใส่คางนี่คางพุ่นเดี๋ยวได้ใส่อยู่หั่นน่ะ
แมน
แม่นห่วย
ลืมใส่นอตบาทนี่
นี่ล่ะ
ลืมใส่นอตบาทนี่เอ้า
เอาน็อตมาใส่
คุณน็อตคุณอีกสามตัวเด้
โอ้ยขานี่ก็จอบเปิดออก
น็อตยาวมีแค่สามตัว
คลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะประกอบนะคะ
กิ๊บซื่อๆแหม
นี่บอกสอดแล้ว เอาพับแล้ว